Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาเช่นเคยค่ะ วันนี้นำภาพบรรยากาศที่ไปขายของอาทิตย์แล้วนะคะเพื่อนๆที่วัดเขมรนะคะ เมืองเซาท์ฟิลลี่ เซาท์ฟิลลี่ถนน ห้าสิบแปด นะคะ มาให้เพื่อนๆชมกันค่ะ เป็นการแสดงบ้าง เป็นบรรยากาศที่เราขายของบ้าง วันนี้เป็นวันที่เราขายไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเพื่อนๆถ้าโจสีขายดีเนี่ยโจสีจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะ ไม่มีเวลาจับกล้องเลย อย่างงานวัดไทยอะไรเงี้ย ที่สงกรานต์วัดไทยสังเกตไหมคะ ปีนี้โจสีไม่มีภาพเลย เกือบทุกปีแหละงานวัดไทยอ่ะ ไม่ ไม่มีคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมเลยอ่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาตั้งกล้อง เราไม่ได้จ้างใครเขามาทำคลิปมาทำมาถ่ายให้อะเนาะเพื่อนๆ อ่า YouTube เราก็ทำตามมีตามเกิดเนาะ มีโอกาสได้ทำเราก็ทำ ไม่มีโอกาสได้จับกล้องแล้วเราก็ไม่มีภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ วันนี้บอกตรงๆเลย ขายไม่ค่อยดีเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์เนี้ยที่ไปขาย อาทิตย์ที่แล้วที่ไปขายเนี่ย พอได้แต่ทุนคืนกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ คือปัญหาหลักที่แม่ค้าอย่างเราได้เจอนะเพื่อนๆ จูซีเนี่ย ไปขายของก็ไม่ใช่ว่าจะขายดีทุกงานนะเพื่อนๆ บางงานเนี่ย ก็แทบจะไม่มีแรงคือขนของกลับมาเลยนะคะ มันขายไม่ได้ค่ะ ลูกค้าบางที่ที่มันขายได้บางครั้งไปที่เดิมนี่แหละ บางครั้งก็ขายดีดี บางครั้งก็ขายไม่ได้อะไรเงี้ย นี่ปัญหาหลักๆที่เราเจอเลย แล้วพอเราขายดีนะเพื่อน พอคนมันเยอะมันหลุมเนี่ยปัญหาใหญ่ที่เราเจอเนี่ยก็คือ คนขโมยของ อือฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คนขโมยของนี่มันมี มีทุกงานเลยนะเพื่อนๆ บาง นอกจากคนที่เขามาซื้อของเขาขโมยของเรา แล้วมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาพูดแต่ปัญหาเนาะ อย่าเครียดนะเพื่อนๆ จะเล่าให้ฟังสำหรับคนที่ไปขายของแล้วแม่ค้าใหม่อ่ะ เออ มันจะมีลูกค้าบางคนนะเพื่อนๆ ไม่ขโมยนะ อันนี้ไม่ขโมย แต่จะมาแบบว่า จ่ายตังค์แล้ว ขอตังค์ทอนหน่อย ทั้งๆที่เขาไม่จ่ายอ่ะ เขาจะมาช่วงที่เราชุลมุนนะ อันนี้ต้องแม่ค้าต้องตั้งสติให้ดี ต้องจำให้ได้นะคะ ว่าเขาจ่ายหรือไม่จ่าย ทางแก้นะเพื่อนๆ ให้ ให้ตะโกนนะ อย่างสมมติว่าเขาซื้อข้าวหลามเนี่ย ลูกค้าข้าวหลาม สองบอก จ่ายตังมาเท่านี้นะ คือตะโกนให้มันเป็นนิสัยเลย เขาจะรู้ และทีนี้เขาจะไม่กล้ากับเรา เพราะว่าเรายังไม่ ยังไม่พูดไง เขาถือของตัวนี้มา เรายังไม่ได้พูดว่าเขาจ่ายตังค์แล้วอะไรเงี้ย อือฮึ แล้วเวลามันจะมีอีลูกค้าอีกแบบนึงคือทุกคนมันจะมีลูกค้าเจ้าเล่ห์ เอ่อจ่ายแบงค์ยี่สิบ แล้วเขา เขาเห็นเรายุ่งๆแบบเรางงๆอะไรเงี้ยเขาจะมาอย่างเงี้ยนะ เขาจะบอกว่าเขาจ่ายแบงค์ร้อยขอตังค์ทอนอะไรเงี้ย จริงๆเขาจ่ายแบงค์ยี่สิบอะแต่เขาขอตังค์ทอนเรา ทางแก้นะคะ ให้ตะโกน ลูกค้าจ่ายแบงค์ยี่สิบมานะคะไม่ต้องทอนนะคะอะไรเงี้ยพูดไปเลย หรือไม่ถ้าเจอแบงค์ร้อยแล้วลูกค้าจ่ายแบงค์ร้อยมานะคะแบงค์ร้อยอยู่ตรงนี้นะคะยัง เอาต้องทอนเท่าไหร่นะคะต้องทอนคือให้พูดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม ลูกค้าหลายคนก็อาจจะเจอโจสีพูดแบบนี้นะคะ คือต้องขออภัยนะคะสำหรับคนที่คิดว่าโจสี ไม่ได้คิดว่าคุณจะโกงนะคะทุกคนแต่ว่าโจสีเคยเจอว่าลูกค้ามาโกง ไม่ได้ทอน บางคนบอกไม่ได้ทอน บางคนให้แบงค์ยี่สิบบางคนแทบจะไม่คือไม่ได้จ่ายตังค์แต่มาขอตังค์ทอนอะไรเงี้ยมันมีหลายรูปแบบนะคะทุกคน มีทั้ง แต่ที่ที่เจอนะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ที่เจอ มันมีลูกค้าอยู่คนหนึ่ง แล้วจำหน้าเขาได้เพราะว่าเขาเคยทำกับเรามาแล้วมีลูกค้าอันนี้เป็นลูกค้าวัยรุ่นสวยๆนะ หน้าตาดีแต่ว่าเขาเป็นคนผิวสี อันนี้เจอที่สวนนะ เขามาชอบมาซื้อส้มตำกับเนื้อ เขามามุกเดิมค่ะทุกคนเขาคิดว่าเราจะจำเขาไม่ได้เขาบอกว่าเขาจ่ายแล้ว จ่ายแล้วแล้วมีย่ามาบอกว่าขอตังค์ทอน คือนางไม่ได้จ่ายเขาเคยได้ไงคะเขาเคยได้เราเคยให้เขา มาตอนชุลมุน อือฮึ แล้วเราก็ให้เงินเขาไปได้ของไป คือถ้าเจอลูกค้าแบบนี้นะทุกคนบอกเลย ได้แต่ภาวนาว่า คือจริงๆมันไม่น่าทำกับเราอ่ะมันขายของกินเอาของเราไปกินแล้วยังจะมาเอาเงินเราอีกไม่จ่ายตังค์แล้วยังมาเอาเงินเพิ่ม ได้แต่ภาวนาว่ากินไปขอให้มันขี้แตก <laughs> แช่งแอบแช่ง คือมันเจ็บใจมันต้องแช่งนะเป็นนางฟ้าตลอดไม่ได้หรอกเจอนางมารเราก็ต้องเป็นนางมารบ้างนะทุกคน <laughs> แล้วมัน เออ ไอ้ขโมยนี่ขโมยนี่ยังน้อยนะขโมยนะมันขโมยเลยแต่ไอ้พวกที่แบบใจกล้าหน้าด้านมามา บอกว่าจ่ายตังค์แล้วยังมาเอารอตังค์ทอนนี่โอ้โหมันน่าจับหัวโขกเสาจริงๆนะทุกคนแต่มันมีนะคะมันมีจริงๆอือฮึ แล้วก็มันจะมีลูกค้าบางคน ไม่ คือมันมีไม่กี่คนหรอกที่แบบว่ามาในแนวหน้ามึนหน้าด้านอะไรเงี้ย แต่มันมีนะคะ มันมีแบบว่ากินไม่ได้กินไปเกือบหมดแล้วยังบอกกินไม่ได้มาขอตังค์คืนอะไรเงี้ย โอ้ยเจอสารพัดค่ะทุกคน แล้วก็อะไรอีกอะ อืม เออ มันมีกรณีหนึ่ง อันนี้นอกจากลูกค้าแล้วนะคะ มันก็จะมีกรณีหนึ่ง คนที่เราจ้างงานมา คนที่เราจ้างให้เขามาช่วยเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะไว้ใจได้ทุกคนนะทุกคน มันมีบางคนนะ มาช่วยเรา มาช่วยงานเรา ขโมยตังค์เราอีก เออ คือสินค้าที่เรานำไปขายนี่สำหรับส่วนตัวจุสีนะ จุสีจะรู้นะว่าขายอะไรไปเท่าไหร่แล้ว จะต้องได้เงินมาประมาณเท่าไหร่ อย่างข้าวหลามเนี่ยจุสี ถึงจะถือไปเยอะ ถึงจะเอาอะไรไปเยอะ ดิฉันคำนวณไว้แล้ว จุสีจะคำนวณไว้นะคะทุกคนของสินค้าที่จุสีขายเนี่ย จุสีคำนวณไว้แล้วแหละว่าขายอะไรได้เท่าไหร่ แล้วเงินมันน่าจะได้เท่าไหร่ ความเป็นไปได้ของเงินนะ โอเคมาจะขาด หลุดไปหลักสิบหลักร้อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าหลัก เออ หลักร้อยไม่มีทางหลุด หลักร้อยหลักพันในจุสีไม่มีทางหลุดอยู่แล้ว ขายไปได้เท่าไหร่ แต่ถ้าคนมาช่วย แล้วถ้าเขาได้มีโอกาสได้จับเงิน ก็คือเหมือนถึงว่าได้เอาเงินต่อลูกค้าหรือไม่อะไรเงี้ย มันมีนะคะ กรณีที่ เขาจะขโมยตังเราไป แล้วก็ ของ เราขายไปแล้วเรามาคำนวณเงินย้อนหลังอะ เงินเรามันไม่ครบอะ เรารู้ แม่ค้ามันรู้อยู่แล้วทุกคน อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ จ้างใครมาก็ต้องรู้นิสัยเขาดีๆ เพราะว่าบางทีงานถ้ามันงานมันใหญ่งาน ขายดีอะ เราทำกันไม่ไหว เราต้องจ้างอยู่แล้วค่ะทุกคน แม่ค้านี่จะเจอ เจอทุกเจ้า ที่จ้างเขามาแล้วเขามาขโมยตังค์ อือฮึ ค่าจ้างไม่พอ มาขโมยเอาเงินอีก เอาไปแล้วเหรอเด็กๆ แล้วก็ บางคนก็มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับทำของอะไรเงี้ย บางทีทำของไปเยอะๆ แต่ว่ามันไม่ได้ขาย แล้วเราจะเอาไปไหนต่ออะไรเงี้ย ต้องได้ทิ้ง ต้องได้ขาดทุนเหรออะไรเงี้ย คืออย่างงี้กับเพื่อนๆ โจสีส่วนตัวนะคะ โจสีที่ทำของเยอะๆเนี่ย เวลาโจสีขายไม่หมดเนี่ยเอาไปทำอะไร โจสีเอาไปลงร้านนะคะเพื่อนๆ ของที่มันบางคนบอกว่า เดี๋ยวของเอาของเก่าของเน่าของเสียมาขาย มันขายไม่หมดมันเก็บไว้ขายอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ดิฉันเอาไปลงร้านค่ะ ดิฉันเอาไปให้ร้านเขาขายต่อให้เนี่ย ลอง ลองหาดูนะคะเพื่อนๆ หาวิธีดู ว่า ของที่เราขายเนี่ย อะไรที่เราทำแล้วมัน มันจะต้อง เอ่อ เน่าเสียไหม เราก็อย่าไปทำเยอะนะเพื่อนๆ เพราะว่ามัน เราคาดเดาไม่ได้เลยลูกค้าน่ะ ว่ามันจะมายังไง ปัญหา อะไรมันจะเกิดขึ้นลูกค้าจะเยอะไหมอะไรเงี้ย ลอง ลองปรับลองแก้ดูนะคะ แล้วก็ เรื่อง เอ่อ ดินฟ้าอากาศอะไรเงี้ย สิ่งที่เราควบคุมมันไม่ได้อะ ก็ลองพยายามเช็คหน้างานดูด้วยนะคะเพื่อนๆว่า ก่อนที่จะไปอาทิตย์เนี้ยมันก็จะเช็คอุณหภูมิเช็คอากาศด้วยว่า คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ ถ้าฝนตกเนี่ย ได้ทุนกลับมาก็บุญหัวแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าอากาศไม่ดีเนี่ยจริงๆ ถ้าขายในอเมริกาเนี่ย ขายที่อื่นจูสีไม่ทราบนะคะ แต่ว่าขายในอเมริกาเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเขาหนาวเขาไม่กลัว แดดเขาไม่กลัวนะทุกคน หนาวจะหนาวแค่ไหน หนาวจนแบบ เอ่อ หูจะหลุดอ่ะ เขาก็ออกมานะเพื่อนๆ แต่ถ้าฝนเนี่ยเขาไม่เอาเลยนะคะ มันชื้นมันแฉะเนี่ยเขาจะไม่ออกมาเลย อืม ขายไม่ได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วัดเขมรนะคะ เขาแห่อะไรกันเนี่ย เขาจะมีแห่มีอะไรที่วัดเขมรเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ทุกวันนี้นะ ปีนี้รู้สึกว่าจะสีว่า เขา เขาทำได้ดีนะคะ เอ่อ เขาจะมีโรงทานด้วยนะคะ มีโรงทาน เอ่อ แจกอาหารนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีคนเขมรนี่เขามาออเดอร์ลอดช่องโจสีนี่สามร้อยเหรียญเลยนะเพื่อนๆ เขาออเดอร์ที่โจสีไปวัดนี้เพราะว่ามีลูกค้าเขาออเดอร์ลอดช่องกับโจสีนะคะ เขาสั่งลอดช่องไปแจกนะคะ สามร้อยเหรียญ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ มีอาหารนู่นนี่นั่นเนาะ เขาทำแจก แล้วก็ช่วงสายๆมา เอ่อ เช้าๆเลยเขาจะมีตักบาตรนะคะ ตักบาตรนี่เดินทางมายาวเลย พระหลายรูปมาก พระน่าจะยี่สิบสามสิบนู่นละมั้ง อือฮึ ที่มาให้ตักบาตรนะคะ แล้วก็มี เอ่อ โรงทาน สายๆมาเขาก็จะมีแห่ มีขบวนนู่นขบวนนี่นางสงกรานต์อะไรเงี้ย เขาจัดงานค่อนข้างได้ค่อนข้างสนุกนะเพื่อนๆ เวทีใหญ่เขาก็จะมี เอ่อ ดนตรีให้แดนซ์ให้รำวงนะคะ จัดงานได้ดีนะ งานเขารันตั้งแต่ แปดโมงเช้า เก้าโมงไปจนถึงหกโมงเย็นนะคะเพื่อนๆ เขารันงานได้ยาวได้เป็นแบบ ใครทำหน้าที่อะไรก็ทำไปอะไรเงี้ย แล้วก็ห้องน้ำอะไรเขาก็ทั่วถึงนะเพื่อนๆ โจสีรู้สึกว่าจะมีคลิปห้องน้ำเนี่ย ก็จะมีก่อทรายมีอะไรเงี้ย อือฮะ คนโซนขายของก็คือเขาจะให้ทุกคนอยู่ใน คือเขาจะไม่แบ่งแยกนะคะเพื่อนๆ แต่หมายถึงว่าเขาจะให้อยู่ในงานของเขาอะ เวทีก็อยู่อีกฝั่งนี้ หมายถึงว่าเขาไม่ได้แบ่งแยกว่าเออ ทุกคนจะไม่ได้จอยไม่ ไม่นะคะ ก่อทรายก็อยู่ข้างๆ ข้างๆของขายของเลยนะเพื่อนๆ อือฮะ ห้องน้องห้องน้ำนี่มีทั่วถึงมาก ห้องน้ำในโซนของแม่ค้าก็จะมีให้นะคะ อือฮึ ก็จะมีโซนของที่ไปขายของเนี่ย เนี่ยจะสีทำ อันนี้ห้องน้ำ ถ่ายห้องน้ำให้ดูสะอาดสะอ้านค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้สกปรก ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้น่ารังเกียจเลย อือฮึ โบสถ์เขาก็ใหญ่สถานที่เนาะ วัดนี้จะกว้างน้อยกว่าวัดที่นิวเจอร์ซีย์เนาะนิดนึง แต่ว่าวัดนี้มีโบสถ์แล้ว แต่วัดที่นิวเจอร์ซีย์ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ เขายังยังถมที่อยู่ ปีที่แล้วโจสีไปขายที่วัดนิวเจอร์ซีย์นะคะ ก็จะขายค่อนข้างดีนะ แต่มาวัดนี้ขายไม่ดีค่ะ เพราะว่าคนเข้าไปนิวเจอร์ซีย์เขาจัดวันเดียวกัน ถ้าให้เลือก จริงๆอ่ะ ถ้ามีที่สวนโจสีจะไม่ไม่ไม่มาที่วัดนะคะ ขอไปที่สวน เพราะว่าเราจ่ายเงินที่นู่นแล้ว เราไม่อยากจะมาจ่ายเงินเพิ่ม แล้วก็มันเหนื่อย เหนื่อยมากเพื่อนๆมาขายแบบนี้เหนื่อย เหนื่อยจนแบบหายใจทางเหงือกอ่ะ อือฮึ แล้วเราก็แบบมึนๆอะไรเงี้ย อือฮึ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่โจสีนำมาฝากนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้โจสีนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดเอ่อ Subscribe กดติดตามให้โจสีด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะคะ จะได้มีแรงตัดต่อแล้วก็ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศหลายๆที่ที่ไปอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะ